การประเมิน Competency ใกล้ถึงช่วงประเมิน Competency กันแล้วนะคะ วันนี้ Pruksa Academy จะมาอธิบายเรื่อง Competency ให้ทุกคนเข้าใจกัน ก่อนที่จะเริ่มทำการประเมินค่ะ Competency หมายถึง ความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่จำเป็นสำหรับการปฏิบัติงานใด ๆ ให้ประสบความสำเร็จ และทำให้บุคคลแต่ละคนมีความแตกต่างกัน แนวคิดเรื่อง Competency มักอธิบายด้วยทฤษฎีภูเขาน้ำแข็ง Iceberg Model ของเดวิด ซี แมคเจลแลน ที่ว่าด้วยความแตกต่างของบุคคลเทียบได้กับภูเขาน้ำแข็ง ส่วนที่เห็นและพัฒนาได้ง่ายอยู่ส่วนบนของภูเขาน้ำแข็ง คือความรู้และทักษะ ส่วนที่มองเห็นและพัฒนาได้ยาก คือสิ่งที่อยู่ใต้ภูเขาน้ำแข็ง ได้แก่สิ่งที่แสดงต่อบุคคลอื่น ภาพลักษณ์ อุปนิสัย และแรงจูงใจ ดังนั้น แบบประเมิน Competency ของพฤกษาจึงทำขึ้นเพื่อประเมินทั้งความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะที่จำเป็นต้องมี เพื่อให้สามารถปฏิบัติงานของท่านให้ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายของตำแหน่งงานท่าน แบบฟอร์มการประเมินแบ่งเป็น 2 ส่วนได้แก่ 1. การประเมิน Competency สำหรับพนักงานทุกคนประเมินตนเอง เพื่อนำไปพูดคุยกับผู้บังคับบัญชา 2. คำแนะนำหรือข้อเสนอแนะสำหรับผู้บังคับบัญชาให้ความคิดเห็นเพิ่มเติม หัวข้อการประเมิน Competency มี 3 ส่วนได้แก่ 1. Functional Competency เพื่อวัดระดับความรู้และทักษะ 2. Managerial หรือ Leadership Competency เพื่อวัดความสามารถในการบริหารจัดการทีมงาน หรือความเป็นผู้นำของตัวท่านเอง 3. Personal Attribute for this position เพื่อวัดคุณลักษณะหรือพฤติกรรมที่เหมาะสมกับตำแหน่งงาน ระดับคะแนนการประเมิน Competency ประกอบด้วย 5 ระดับดังนี้ ระดับที่ 1 Starting Level ระดับเริ่มต้นการเรียนรู้ฝึกหัด ยังต้องทำงานภายใต้การกำกับดูแลของผู้สอนงานหรือผู้บังคับบัญชา มีความรู้ขั้นพื้นฐานและทักษะเบื้องต้นในงาน ระดับที่ 2 Adaptive Level ผู้ปฏิบัติงานที่ทำงานได้โดยลำพัง มีความรู้และทักษะเบื้องต้นเพียงพอในการทำงาน อยู่ระหว่างการฝึกฝนทักษะและประสบการณ์ เพื่อสร้างประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ ระดับที่ 3 Standard Level ปฏิบัติงานได้ตามมาตรฐานของตำแหน่งงาน มีความรู้และทักษะพร้อมทุกด้าน เพื่อการทำงาน มีประสบการณ์ สามารถแก้ไขปัญหาได้เป็นส่วนใหญ่ สามารถประยุกต์ใช้ความรู้ในการทำงานได้ ระดับที่ 4 above expectation มีความสามารถเท่ากับระดับที่ 3 และสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าหรือส่งมอบผลงานทางด้านคุณภาพและปริมาณงาน หรือการแก้ไขปัญหางานในระดับเกินความคาดหวังของตำแหน่งงาน สามารถอธิบายกรณีตัวอย่างจริงให้เห็นได้ ระดับที่ 5 best practice มีความสามารถเท่ากับระดับที่ 4 คือเกินความคาดหวังของตำแหน่งงาน และสามารถสอนถ่ายทอดประสบการณ์หรือ best practice ให้กับผู้อื่นได้ มีผลงานในการสอนการถ่ายทอดประสบการณ์ เช่น การเป็นพี่เลี้ยงหรือการสอนงานพนักงานใหม่ การประเมิน Competency สำหรับพนักงานทุกคน ส่วนที่ 1 การประเมิน Competency ของตนเอง ให้ท่านพิจารณา Competency ที่ได้กำหนดไว้ในแต่ละข้อ โดยเลือกใส่ระดับคะแนน 1-5 ที่ท่านได้แสดงพฤติกรรมนั้นๆ หากท่านเลือกระดับคะแนน 4 หรือ 5 ขอให้ยกตัวอย่างเหตุการณ์ที่ได้แสดงพฤติกรรมนั้น เพื่อให้ผู้บังคับบัญชาของท่านพิจารณาด้วย เมื่อประเมินตนเองเสร็จแล้ว ให้นำผลไปพูดคุยกับผู้บังคับบัญชา เพื่อประเมินและให้คำแนะนำเพิ่มเติม หลังจากผู้บังคับบัญชาประเมินผลแล้ว ให้ลงนาม และพนักงานลงนามเพื่อรับทราบผลการประเมิน เพียงเท่านี้การประเมิน Competency ของทุกท่านก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ Pruksa Academy หวังว่าเมื่อทุกท่านได้รับคำแนะนำจากผู้บังคับบัญชาแล้ว จะได้นำไปพัฒนาศักยภาพของตนเอง เพื่อให้เติบโตไปพร้อมกับพฤกษานะคะ ในครั้งหน้าพฤกษา Academy จะมีสาระดีๆเรื่องอะไรมาฝาก ติดตามกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ